สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกนะครับช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะก็กลับมาพบกันแล้วนะครับสำหรับในวันนี้หวยลาวพัฒนาของงวดของวันที่8นะครับกรกฎาคมก็ได้ดูสูตรกันไปแล้วเด้อนะครับสำหรับใน2คลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ใครชอบสูตรไหนนะครับหรือไม่ชอบในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับก็ตามในที่ในสูตรคำนวณก็ได้เนาะ2นะครับในที่2สูตรก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับเนาะขึ้นอยู่กับดวงจริงนะครับถึงผมให้ไปไม่ถูกนี่บางท่านนี่ก็นำไปจับถูกนะครับซึ่งก็เนาะนะครับ ก็ผมที่ผมพูดเนาะว่ามันใกล้วันเกิดพ่อแล้วเนาะอายุ62 63เนาะนั่นแหละบางท่านก็นำไปจับถูก3ตัวกันไปนะครับอันนี้เนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงจริงนะครับเนาะซึ่งเสียดายนะครับเสียดายที่มันไปออกเบิ้ลนะครับเลขอื่นก็ไม่ได้เนาะนะครับมาออก22เลขเดิมเลยนะครับออก เพิ่งออกไปได้ใน2งวดเนาะนะรวมงวดล่าสุดนี้ก็เป็น3งวดแล้วเนาะภายในเกือบเดือนนะครับเนาะที่ออกเลข22เนี่ยนะครับก็ <laughs> นะครับก็พลาดไปเนาะแต่บางท่านนี้ก็จับแต่เลขเบิ้ลเนาะที่ผมบอกไว้นะครับวันพระ หวยลาวนะครับที่แม่บอกไว้เนาะว่าเอ๊ะนะครับมันชอบมาเลขเบิ้ลก็เบิ้ลจริงๆด้วยนะครับแต่เป็นเบิ้ล22อ่ะมาว่ากันใหม่นะครับเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเนาะแต่สูตรผมว่าสูตรก่อนหน้านี้นะครับก็น่าสนใจอยู่นะครับก็จะเป็นในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงให้ซึ่งมันจะมี6คู่นะครับ6คู่เน้นๆอาจจะลองจับไปในแค่ใน6คู่ในสูตรนั้นก็ได้นะครับแต่หรือจะมาจับในชุดโค้งสุดท้ายก็ได้เนาะอ่ะนะครับใครชอบชุดไหนก็ไปตามในชุดนั้นนะครับแต่ชุดนี้นะครับในคลิปนี้โค้งสุดท้ายบนล่างก็จะเป็นในนะครับชุดเน้นๆเนาะในงวดนี้มีเน้นเม็ดเดียวด้วยนะครับเนาะนะครับมาดูกันว่าจะได้ในเลขไหนนะครับเนาะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับวันที่8/7 เนาะ นะครับก็ตัวเด่นเนี่ยซึ่งให้ไปในที่ในเด่น9นะครับแล้วก็ในเด่น1ตัวเล็กไปเนาะ เด่น9เด่น1นี่ซึ่ง1เนี่ยผมก็ตามจาก ในงวดที่แล้วเนาะมันชอบออกย้อนหลังนะครับเนาะก็ยังตาม1นะครับแต่ถ้าให้รูดให้วิ่งเนี่ยชอบเลขไหนก็ชอบในเลข9วันนี้นะครับ ผมว่าผมมั่นใจนะครับมั่นใจแบบมั่นใจเนาะวันนี้ต้องมา9เนาะเพราะว่าหลายๆสูตรนะครับก็ให้มาเลขนี้เนาะก็หวังว่าเลขจะไม่ไปชนกันกับในเลขอื่นนะครับเลขเจ้าดังนะครับเนาะงวดที่แล้วนี่รู้สึกว่าจะให้1มาเยอะเหลือเกินเนาะนะครับก็เลยพลาดหวังผิดหวังไปตามๆกันนะครับในงวดนี้หวังว่านะครับเลขดังอาจจะไม่ได้ให้9มาแล้วกันนะครับเนาะถ้าไปตรงกันนี่โอ้นะครับโอกาสเข้าน้อยๆนะครับเนาะอ่ะนะครับอ่ะก็นี่แหละนะครับวิ่งรูดนะครับสายวิ่งสายรูดก็นำไปจับกันได้นะครับเลข9ตัวเดียว ก็ คงไม่พลิกกลับหัวไปอีกเลขหนึ่งหรอกมั้งนะครับเนาะ นี่แหละนะครับสายวิ่งสายรูดก็นำไปจับกัน ส่วนในจับคู่เนาะใน4คู่แรกนะครับก็จะเป็นในที่9 0 9 6 9 7นะครับแล้วก็จะเป็นในที่98 4คู่แรกในเด่น9นะครับใครชอบ9นี่อาจจะจับไปแค่9 4คู่นี้ก็ได้เนาะอาจจะไม่ต้องจับ9ตัวอื่นไปนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะใครที่ไม่เคยถูกเลยหวยลาวพัฒนานี่ก็ขอให้ถูกโชคดีกันในงวดนี้แหละนะครับในวันที่8นี่แหละนะครับเนาะใครดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ1 1ก็จะเป็นที่ใน1 7 1 6เนี่ยนะครับเผื่อจะย้อนออกหวยไทยนะครับเนาะเผื่อเราเผลอๆนี่มันออกแวบมาออกนะครับเนาะตามไว้นะครับเลขหวยไทยนี่มักจะมาออกหวยลาวนะครับก็จะเป็นในที่ใน14เนาะแล้วก็18นะครับก็ครบ8คู่แล้วเนาะสำหรับในเด่นนะครับเด่น9แล้วก็ในเด่น1นั่นแหละนะครับที่ผมเกริ่นไว้ในก่อนหน้านี้นะครับเม็ดเดียว นะครับ หวยลาววันนี้นะครับให้ไป ในที่91 9119นะครับ ก็นำไปขับกันด้วยเนาะนะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับในเม็ดเดียวคู่เดียวนะครับของวันนี้หวยลาวพัฒนา ต่อไปเป็นตัวกันเด้อนะครับ ตัวกันนี่นะครับก็กันไว้ในที่ใน2ตัวนี้นะครับ93นะครับแล้วก็13เนาะใครไม่ชอบตัวกันก็ผ่านได้นะครับเนาะ นานๆนะครับเลขจะมาออกตัวกันนะครับ ก็หวังว่าคงไม่เป็นงวดนี้หรอกมั้งนะครับเนาะ นั่นแหละครบแล้ว2ตัวเนาะก็ยังไงก็ขอให้โชคดีกันนะครับเดี๋ยวมีคัดเน้นๆให้ใน6คู่เนาะถ้าเกิดว่ามันยังเยอะอยู่เดี๋ยวผมจะตัดให้ใน6คู่นะก็ขอให้มาใน6คู่แล้วกันนะครับเนาะส่วน3ตัว3ตัวก็จะเป็นในที่ใน8 9 6 8 1 4แล้วก็จะเป็นในที่ใน8 9 0นะครับ ก็3ตัวนะครับติดไว้จักน้อยนะครับเนาะติดไว้พอได้ลุ้นนะครับสำหรับในเลข3ตัวเผื่อมันจะมาในงวดนี้นะครับแต่โอกาสเข้าก็น้อยมากๆเนาะแต่ก็เนาะเผื่อมันฟุกมาในงวดนี้แหละนะครับเนาะ ก็ขอให้ถูก3ตัวกันเด้อในงวดนี้นะครับ นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับสำหรับใน2ตัวแล้วก็3ตัวต่อไปก็จะเป็นเน้นๆให้ใน6คู่นะครับก็จะเป็นในที่ใน90 91 98 93 14นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน18นั่นแหละนะครับแล้วก็จะเป็นใน6คู่นี้นะครับใครทุนน้อยก็อาจจะเอาแค่ใน6คู่นี้ก็พอนะครับเนาะหรือถ้าใครไม่ชอบในชุดนี้นะครับก็อาจจะเอาในชุดเต็มๆก็ได้เนาะมาจับนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกนะครับล่วงหน้าหรอกนะครับนะว่ามันจะออกในตัวไหนก็ดูตามสูตรตามสถิตินี่แหละนะครับเนาะ อ่ะนี่ครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับก็เรื่องแบบนี้นะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เพียงผู้เดียวเนาะต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับว่าจะมีดวงนะครับในแต่ละงวดหรือเปล่านะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับแฟนๆหวยฮานอยก็ดูก็ติดตามกันได้นะครับในที่ช่องนะครับคนดวงเฮง286เนาะก็สำหรับในแฟนๆฮานอยนะครับส่วนในหวยไทยนะครับก็ติดตามได้นะครับในที่ช่องชัยดวงเฮงแล้วก็จะเป็นในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับในการติดตามทุกๆช่องทางกันเลยนะครับเนาะได้แหละนะครับก็จะมีในอีก2คลิปก่อนหน้านี้นะครับใครยังไม่ดูนะครับเดี๋ยวตรงท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวจะมีคลิปเด้งขึ้นมานะครับยังไงก็กดเข้าไปดูกันได้สำหรับในหวยนะครับหวย นะครับหวย สำหรับในสูตรก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดอะไรแล้วผมลืมแล้วเนาะ <laughs> นั่นแหละนะครับหรือใครอยากจะลองนะครับลองตามเนาะตาม นะครับงวดที่แล้ว62 63เนาะอายุพ่อนะครับใช่ไหมน่าจะ62 63เนาะเพราะว่า2502เนี่ย ก็ผม จำผิดนะครับเนาะไม่ใช่วันที่9เนาะ <laughs> วันที่12นะครับ นี่นะครับ วันเกิดพ่อนะครับลืมนะครับเนาะคิดเลขหลายจนลืมลังเกียจนะครับนี่แหละนะครับเนาะก็ เนี่ยนะครับบางท่านก็นำไปจับ3ตัวเนาะ นะครับ <laughs> ก็ผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้นะเห็นสมาชิกคอมเมนต์นะครับเนาะก็นั่นแหละนะครับวันนี้หรือว่าจะเป็นในเลขนี้นะครับนี่ชุดนี้นี่502นี่นะครับ หรือจะเป็นในนี่250นี่อ่ะก็ใครชอบก็นำไปจับกันนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะสำหรับในเลขนี้นะครับก็นั่นแหละนะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันนะครับสำหรับใน วันเกิดพ่อนะครับพศเกิดแล้วก็อายุนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะช่วงนี้นะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเนาะนะครับหากในคลิปเนี้ยนะครับมีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะใดนะครับเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนี่ก็ต้องนะครับกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีขอให้สมาชิกนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกๆประการนะครับใครอยากถูกหวยตรงๆนะครับ3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆก็ขอให้โชคดีถูกกันนะครับในงวดนี้นะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ